สวัสดีค่ะ วันนี้จะไป หาน้าฮู้ไปทำสวนผักนะคะไปตาม ตามไปดูเลยนะคะว่า สวนผักอยู่แถวไหนเนี่ยเราจะเดินไปดูก่อนนะคะ ให้ดูต้นไม้ก่อนนะคะ เดินตามทาง ทำสวนผัก ต้นไม้ ต้นไม้ของไอซ์แลนด์ประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ เดินตามมาดูเลยค่ะ เดินเรื่อยๆ ไปดูสวนผัก เขากำลังทำสวนผัก จะปลูกผัก ประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ ฤดูร้อนของประเทศไอซ์แลนด์จะสดชื่นสวยงามตามธรรมชาตินะคะ มีต้นไม้ หญ้าขึ้น เขียวชอุ่ม สวยงามค่ะ ทำให้คลิปให้ดู ฤดูร้อนของประเทศไอซ์แลนด์หรือ summer หรือฤดูหนาวร้อนของเมืองประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ อากาศไม่หนาวมาก อากาศร้อน เราก็เดินออกไปดู เขาทำสวนผักนะคะ กำลังเดินเข้าไปค่ะ ให้ พี่น้องชาวไทยได้ดูประเทศนอกนะคะ เมืองนอก อากาศเมืองนอก มีต้นมงต้นไม้ มีที่นั่งเล่นพักผ่อน เราก็จะเดิน มานะคะ เดินมาพักผ่อนไป มีสวนหย่อมพักผ่อน มีเก้าอี้ให้นั่ง วันนี้ร้อนมากเลยเนี่ย ร้อนดีมากอากาศ เราเดินไปแล้วนะคะ เราจะเดินไปดูสวน เขาทำปลูกผักผลไม้ ปลูกผัก คนปลูกผัก เราจะตามไปดูเขาปลูกผักนะคะ ประเทศไอซ์แลนด์เวลา หน้าร้อน เราก็มาปลูกผักกินนะคะ ถ้ามีโอกาสก็มีใครติดตามมาดูด้วยนะคะ ปลูกผักที่เมืองนอก การปลูกผักนะคะสถานที่เราต้องเช่าเขาปลูก แต่ละปี ความสวยงามนะคะสดชื่น หญ้าสดชื่นมากเลยเคยเขียวชอุ่ม ตามไปดูนะคะเร็วๆเราจะ ให้ดู สวนผัก นี่นะคะสวนผัก ต้นไม้รอบเลย ให้บรรยากาศของประเทศไอซ์แลนด์ วันนี้แดดออกมากเลยนะคะดูแดดส่อง ถ่ายไป ข้างบนนะคะ เห็นเมฆเห็น บนฟ้า บรรยากาศสีสวยมากค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยเนี่ยร้อน เราก็เดินมาดูเขาทำสวนผักนะคะ ตามไปดูเลยนะคะสวนผักเขาตามตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงไหนคะสวยงามขนาดไหน สถานที่ปลูกผักนะคะ กำลังถึงแล้วนะคะ มีต้นมองต้นไม้ ทางเดินเข้าไป ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อัมพรiceland chanel มาถึงแล้วนะคะสวนผัก เขากำลังทำสวน สวนแปลงแปลงผักนะคะ แปลงผัก แปลงผักสวนครัวนู่นมีคนทำ ฮัลโหล ฮัลโหล มีคนอยู่ไหม ทำอะไร ทำสวนผักอยู่เหรอคะ อยู่ไหนคะ ทำแปลงผักว้ายกำลังแปลงผักจะลงผักแล้วนะคะ ดูแปลงผักเขา วันนี้อากาศดีจริงๆเลยเนี่ย สวยงาม สวัสดีค่ะวันนี้อากาศดีนะคะมาทำ แปลงผัก คะน้าผักชี ตามมาดูเลยนะคะสวนผักค่ะ มี มีน้าฮู้ด้วยนะคะน้าฮู้ทำผักแปลงผัก แปลงอย่างงามงามเลยสวยๆ เห็นไหมคะ ดูเลยค่ะ กำลังทำแปลงผักปลูกคะน้า กวางตุ้งนะคะ บ้านที่เขาจะเป็นปลูกผักนะคะเราก็ต้อง ช่วยเขาด้วย ปีละครั้งค่ะ วันนี้อากาศดีเลยมา ทำคลิป ปลูกผักด้วยนะคะ ตามรับชมเลยนะคะ ช่วยติดตาม ช่องอัมพรiceland chanel ด้วยนะคะ ทำตรงอะไร แปลงนะจ๊ะทำแปลงผัก วันนี้ไม่หนาวนะคะ อากาศดี ไปเป็นรั้ว รั้ว ไทยอยู่เมืองนอก ทำสวนผักไม่เหมือนที่ไทยนะคะ ปลูกผักอากาศหน้าร้อน ตามไปชม นี่ให้ดู แปลงผักนี่นะคะทำแปลงผัก ช่วยติดตามช่อง ช่องอะไรนะน้อง ของน้าหู มนเพ็ญ Channel เขากำลังทำยูทูบนะคะ นี่เราให้ ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่องอัมพรiceland Channel ค่ะ วันนี้มาทำโรงรถนะคะ อากาศ ดีดี เราจะดูแปลงผักเที่ยวหน้า ก็ปลูกค่ะ ยังไม่ได้ปลูกนะคือวันนี้มาแค่ปลูกผักค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดกด